สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูสวิยะสมแอนะคะ คุณครูชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนบ้านนากอมาตกะอุทิศค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปทดลองวิทยาศาสตร์กันค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะมาทดลองในวันนี้ก็คือ เกี่ยวกับดินสอนั่นเอง ชื่อการทดลองว่าดินสอวิเศษค่ะ การทดลองจะเป็นยังไงแล้วเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองเรื่องดินสอวิเศษ มีดังนี้ค่ะ 1. ถุงใส่แกง 2. หนังยาง 3. ดินสอ 4. น้ำเปล่า เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์แล้ว เราไปลงมือทดลองกันเลยค่ะ
เด็กๆเตรียมกันแล้วใช่ไหมคะ อุปกรณ์ในการทดลองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อุปกรณ์แรกนะคะที่เด็กๆจะต้องเตรียมก็คือ1ก็คือเป็นถุงนะคะ ถุงใส่แกงธรรมดาเลยค่ะ นะคะ ต่อไปก็คือจะเป็น หนังยางนะคะ เอาไว้มัด ถุงนะคะ3ก็คือดินสอนะคะกี่แท่งก็ได้ค่ะ แต่ก็คือให้เด็กๆเหลาให้แหลมแบบนี้เลยนะคะเหลาให้แหลมเลยค่ะ ต่อไปนะคะสุดท้ายก็คือน้ำเปล่านะคะ เมื่อเด็กๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ การทดลองนี้เนี่ยเด็กๆทำคนเดียวอาจจะไม่สะดวกนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองหรือใครก็ได้นะคะ มาช่วยเด็กๆด้วยก็ได้นะคะสำหรับขั้นตอนแรกก็คือให้เด็กๆนะคะ หยิบถุงขึ้นมานะคะ หยิบถุงขึ้นมาจากนั้นนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยทำให้นะคะ แล้วก็ น้ำเปล่าของเรานะคะ เท ใส่ลงใน ถุงนะคะ เทไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะคะ เทอีกค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ จากนั้นเมื่อเราเทน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ มัดนะคะ จากนั้นเราก็จะได้นะคะ สิ่งแรกก็คือจะเป็นน้ำนะคะที่อยู่ในถุงและก็มัดไว้นะคะ เด็กๆอาจจะใช้ถุงหูหิ้วก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะอาจจะใช้ถุงแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ยถุงแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าถุงแบบนี้เด็กไม่ต้องมัดก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีหูหิ้วแล้วก็จะได้จับสะดวกนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะ นำดินสอนะคะดินสอที่เราเตรียมไว้ที่เราเหลาให้แหลมนะคะ เด็กทายซิว่าถ้าเราเอาดินสอเนี่ยไปแทงเข้าในนี้เนี่ยน้ำมันจะไหลลงออกมาไหมคะ ถ้าเราสงสัยนะคะ ลองทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มนะคะ การทดลองนี้อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับแล้วก็เด็กๆเป็นคนแทงนะคะ1 2 3แทงทะลุเลย เป็นยังไงคะ เป็นยังไงบ้างคะ น้ำไม่ออกมาสักนิดเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะแทงอีกนะคะ ดินสอนะคะตบ แทงตรงไหนก็ได้ค่ะ สองแทง เอาอีกนะคะ คุณครูไม่พอใจอยากได้อีก ตรงนี้ เอาอีกนะคะ คุณครูจะแทงอีกสักหนึ่งนะคะ ตรงไหนดีข้างล่างนะคะปุ๊บ เป็นยังไงคะ ได้แล้วนะคะ เด็กๆมีน้ำไหลออกมาไหมคะ แบบนี้เลย เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไม น้ำถึงไม่ไหลออกมา สงสัยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
สรุปผลการทดลองเรื่องดินสอวิเศษ สาเหตุที่น้ำไม่รั่วไหลออกมา เพราะว่าถุงพลาสติกมีโมเลกุลอยู่หนาแน่น มีแรงยึดเหนี่ยวสูง และมีคุณสมบัติอิลาสโตเมอร์ คือคุณสมบัติการยืดหยุ่นสูง น้ำจึงไม่สามารถไหลออกมาได้ค่ะ
เมื่อเด็กๆได้ทำการทดลองแบบคุณครูแล้วเด็กๆถ่ายรูปและก็วิดีโอนะคะ ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ต้องลาไปแล้วค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย